ชาวราศีกุมในช่วงนี้เรามาดูราศีกุมกัน ซึ่งเป็นราชาโชคที่ยิ่งใหญ่ในช่วง3 เดือน ท้ายปี 2566 นี้ เริ่มกันตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาและเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีกุมนั้นจะได้รับข่าวดีจาก โชคลาภการงานการเงินและความรัก ที่จะมาเกาะติด ชาวราศีกุม ก็ขอให้ท่านที่อยู่ในราศีกุมนั้น ฟังกันให้จบเราจะได้รู้ว่า ดวงชะตาราศีของเรานั้นจะเป็นอย่างไร กันบ้างในช่วง ของ3 เดือนนี้ ชาวราศีกุมนั้นในช่วง3 เดือนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างไรกันบ้างซึ่งช่วงนี้ จะมีดาวหลายดวง มีการโยกย้ายเช่น ดาวพระเกตุดาวศุกร์ดาวพระพุธดาวอังคาร และ ดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวใหญ่ทั้ง5ดวงนี้ จะส่งผลที่ดีให้กับชาวราศีกุมได้ แต่อีกด้านหนึ่งอาจจะส่งผล ที่ไม่ดีให้กับชาวราศีกุม ก็มี แต่โดยรวมเราชาวราศีกุมนั้น ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พอถึงเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ชาวราศีกุมก็จะดูโดดเด่นอาจจะเป็นผู้นำก็ได้ จะทำอะไรก็จะมีคนเกรงอกเกรงใจ และในช่วงนี้ ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกื้อหนุน ในด้านการเงินก็จะมีรายได้ มากกว่ารายจ่าย รายรับก็จะมีมาจากการที่เราลงทุนอะไรไว้ ก็จะได้ผลกำไรเกิดขึ้น ถ้าเราค้าขายก็จะขายดิบขายดี จะมีเงินมีทองมากมายก่ายกอง ถ้าเราทำงานรับราชการก็จะได้เลื่อน ตำแหน่ง ถ้าเราทำงานบริษัทก็จะมีคนนับหน้าถือตา จะมีลูกน้องมากมายจะมีคนยกย่อง และชื่นชมเรา เราชาวราศีกุมนั้น ในด้านความรักในช่วงนี้ ก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างอาจจะมีคนมาคอยยุแย่ให้เราได้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ ทุกท่านที่อยู่ในราศีกุมนั้นทำใจหนักๆไว้ สำหรับในด้านเคราะห์ก็จะมีบ้างเกี่ยวกับโรคประจำตัว อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ สำหรับผู้สูงอายุต้องคอยระมัดระวัง และอีกอย่างหนึ่งก็ให้คอยระมัดระวังในการลื่นล้ม ถ้าหากว่าท่านจะเข้าห้องน้ำก็ให้ระมัดระวังการลื่น และอีกอย่างหนึ่ง ท่านอาจจะเป็นโรคความดันไขมัน อันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเบาหวานโรคประจำตัวของเรา ท่านฟังกันแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เพราะว่าเราดูโดยรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคล ฟังกันแล้วก็กดติดตามไว้ เราจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ